สำหรับ เอ วี อาร์ Integra DRx ห้าจุดสี่ นะครับ การใช้งานเมนูก็ทำได้ง่ายได้ เมนูก็ตรงไปตรงมาไม่มีซับซ้อนนะครับ มีรูปประกอบให้เห็นภาพชัดเจนว่าเป็นเมนูเกี่ยวกับอะไร มีคำอธิบายข้างใต้ด้วยนะครับ เผื่อบางทีเราไม่รู้ว่าเมนูที่กำลังแสดง หรือว่าใช้อยู่นี้มันเป็นการปรับอะไร และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของ เอ วี อาร์ Integra ตัวนี้ก็คือว่าสามารถเลือกชนิดของลำโพง และรุ่นของลำโพงของ Klipsch ได้เลยนะครับผม เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าลำโพง Klipsch ที่ใช้อยู่ใช้รุ่นอะไร ก็จะทำการจัดการเกี่ยวกับการตัดความถี่ crossover แล้วก็ความชันของการตัดความถี่ต่างๆเนี่ยให้พอดีเหมาะสมกับลำโพงตัวนั้นๆ แต่ถ้าใครอยากจะปรับเองแบบ manual ก็ยังสามารถปรับแบบเดิมได้เช่นเช่นเดียวกันนะครับผม ต่อสายแล้วก็ตั้งค่า configuration ลำโพงต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลา calibrate แล้วครับ เริ่มต้นผมก็ใช้ auto calibration แบบ Accu อี คิว Room Calibration ของทาง Integra หรือว่าของทาง Onkyo เองนะครับ การใช้งานก็ผ่านทางหน้าจอเมนูของเครื่อง โดยใช้ไมค์ที่มากับเครื่อง วิธีการก็ไม่ไม่ยากครับผมก็ทำตามเมนูที่ปรากฏอยู่บนจอได้เลยนะครับผมหลังจากปรับเสร็จ สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือว่าเสียงมันมีความกลมกลืนกันมากขึ้น ความต่อเนื่องของเสียงต่างๆดีขึ้น